วิปัสสนากรรมฐาน ความหมายของวิปัสสนา วิปัสสนาเป็นชื่อของปัญญา ที่เห็นแจ้งรูปนาม โดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือรู้เห็นสิ่งต่างๆเป็นเพียงรูปกับนาม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา และเห็นอาการของรูปนามนั้น โดยความเป็นอนิจจัง คือมีอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นทุกขัง คือมีอาการทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไป และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน เพราะต้องอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ไม่มีความเป็นตัวของตน เห็นอย่างอื่นไม่ใช่วิปัสสนา อาการที่เห็นนั้น ต้องเห็นในอารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน คืออารมณ์ที่กำลังปรากฏอยู่เท่านั้น ไม่ใช่นึกเห็นในอารมณ์ที่เป็นอดีตหรืออนาคต เพราะต้องรู้เห็นด้วยภาวนาปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝนอบรมเท่านั้น ไม่ใช่รู้ด้วยสุตตปัญญา อันเป็นแค่ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียน หรือที่จำมาจากคนอื่น และไม่ใช่รู้ด้วยจินตาปัญญา อันเป็นปัญญาที่เกิดจากการนึกคิดหาเหตุผล จุดประสงค์ของวิปัสสนา วิปัสสนากรรมฐาน มีจุดประสงค์ที่เป็นหลักโดยทั่วไป4ประการ คือ เพื่อให้เกิดความสุขในปัจจุบัน เพื่อให้มีสติในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดญาณทัศนะคือคุณวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่ง และเพื่อชำระกิเลสได้ตามลำดับ อุปสรรคในการปฏิบัติกรรมฐาน สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มีสองประเภท คืออุปสรรคภายในและอุปสรรคภายนอก อุปสรรคภายใน เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในจิต และเป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงอารมณ์กรรมฐาน เรียกว่านิวรณ์ มี5ประการ คือ ประการที่1กามฉันทะ คือความพอใจติดใจ ผูกพันใฝ่หา รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือสัมผัส ที่น่าใคร่ น่าพอใจ พูดตามภาษาปฏิบัติว่า จิตติดความสุขจากสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้เป็นที่พอใจ ก็ไม่เป็นอันปฏิบัติกรรมฐาน ทำให้จิตฟุ้งซ่านถึงสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติอย่างยิ่ง ประการที่สอง พยาบาท คือความไม่พอใจกับอารมณ์ที่ตนไม่ชอบที่มากระทบ หรือผูกใจเจ็บกับอารมณ์ที่ทำให้ตนไม่พอใจ แม้จะล่วงเลยมาแล้ว ก็เก็บเอามาครุ่นคิดหงุดหงิดใจ จนไม่เป็นอันกำหนดอารมณ์กรรมฐาน ประการที่สาม ถีนมิทธะ คือความง่วง ความเหงา ความซบเซา เหนื่อยหน่าย เมื่อเกิดกับจิตแล้ว ก็ทำให้จิตไม่มีกำลัง ที่จะยกขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน หรือกำหนดอารมณ์กรรมฐานได้แบบมัวซัว พร่า หรือบางทีถึงกับหลับไปเลย ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติกรรมฐานมาก ประการที่สี่ อุทธัจจะกุกกุจจะ คือความฟุ้งซ่าน ความรำคาญใจ เมื่อเกิดครอบงำจิตแล้ว ก็ทำให้จิตแตกกระสานซ่านเซ็น ไปในเรื่องต่างๆ โดยไม่มีระบบ ควบคุมไม่ได้ ตนเองก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรบ้าง ลำดับจับความไม่ได้ ไม่เป็นเหตุเป็นผล ไม่เกิดปัญญาในเรื่องที่คิดนั้น จึงเป็นจิตที่ควบคุมไม่ได้ ไม่มีพลัง เหมือนน้ำที่แตกซ่านออกไปหลายทาง ขาดพลังฉะนั้น ประการที่ห้า วิจิกิจฉา คือความลังเล ความสงสัย ในแนวทางปฏิบัติที่ตนกำลังดำเนินอยู่ ว่าจะเป็นทางที่ถูกต้องหรือไม่ ขาดศรัทธา ขาดความมั่นใจในการปฏิบัติ ทำให้จิตขาดความเพียรในการปฏิบัติ ไม่ทุ่มเท สองจิตสองใจ ทำบ้างไม่ทำบ้าง จึงไม่ควรปล่อยให้จิตมีสภาพเช่นนี้ เพราะจะทำให้เสียเวลาในการปฏิบัติ วิจิกิจฉาเป็นอุปสรรคที่ร้ายกาจ ควรจะแสวงหาความถูกต้อง ความมั่นใจ ด้วยการศึกษาซักถามผู้รู้ และใคร่ครวญด้วยโยนิโสมนสิการ คือคิดด้วยเหตุด้วยผล อุปสรรคอีกประการหนึ่ง เป็นอุปสรรคภายนอก คืออุปสรรคอันเกิดจากสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดความกังวล ห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่เป็นอันตั้งใจปฏิบัติ อุปสรรคประเภทนี้เรียกว่าปริโพธ แปลว่าสิ่งที่ทำให้กังวล เช่นการงาน การศึกษาเล่าเรียน สุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ ญาติพี่น้อง การเดินทางเป็นต้น สรุปว่าอะไรก็ตาม ที่มาทำให้เกิดความกังวล ตัดไม่ขาด ทำให้เป็นห่วง สิ่งนั้นเป็นอุปสรรคทั้งหมด ว่าที่จริง อุปสรรคภายในและอุปสรรคภายนอก เป็นปัจจัยส่งเสริมซึ่งกันและกัน แต่อุปสรรคภายนอกจะเป็นอุปสรรคเบื้องต้น ต้องจัดการก่อน อุปสรรคภายในเป็นอุปสรรคที่ละเอียดเข้าไป อย่างไรก็ตาม ทั้งอุปสรรคภายนอกและอุปสรรคภายใน ก็เป็นอารมณ์กรรมฐานที่จะต้องกำหนดรู้เช่นกัน หากเกิดขึ้นเป็นปัจจุบัน แนวทางในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ยึดหลักปฏิบัติตามแนวแห่งสติปัฏฐาน ซึ่งมีส่วนหลักๆที่จะต้องทำความเข้าใจอยู่สองฝ่าย คือฝ่ายผู้กระทำและฝ่ายผู้ถูกกระทำ ฝ่ายผู้กระทำคือเป็นผู้กำหนดรู้อารมณ์กรรมฐาน หมายความว่าการจะกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานให้ได้ผลดีนั้น จะต้องมีองค์ธรรมในการกำหนดครบ องค์ธรรมในการกำหนดนั้นมีสามประการ คือ 1. ต้องมีสติ คือระลึกอารมณ์ที่กำหนดนั้นได้ว่ากำลังกำหนดอะไร รูปอะไร นามอะไร เช่น รูปยืนก็ระลึกได้ว่ากำลังกำหนดรูปยืน ไม่ใช่ลืมเป็นอย่างอื่น ซึ่งไม่ใช่รูปยืน 2. ต้องมีสัมปชัญญะ คือมีความรู้สึกในอารมณ์นั้น เช่นกำลังกำหนดรูปยืน ก็ต้องให้รู้สึกในท่ายืนนั้น 3. ต้องมีความเพียร คือการกำหนดรู้ด้วยสติ และความรู้สึกด้วยสัมปชัญญะนั้น จะต้องเป็นไปอย่างสืบต่อ จึงจะเป็นความเพียรที่สามารถแผดเผากิเลสได้ เพราะถ้ามีสติและสัมปชัญญะประกอบจิตตลอดเวลาแล้ว กิเลสก็ไม่สามารถเข้าถึงจิตได้ สรุปว่า สติสัมปชัญญะและความเพียร ทั้งสามประการนี้ เป็นองค์ธรรมสำหรับกำหนด เป็นฝ่ายผู้กระทำ อีกฝ่ายหนึ่ง เป็นฝ่ายผู้ถูกกระทำ คือฝ่ายผู้ถูกกำหนดรู้ หมายความว่า องค์ธรรมที่เป็นฝ่ายผู้กำหนดรู้ทั้งสามนั้น จะต้องกำหนดรู้อยู่ที่อารมณ์ซึ่งกำลังเป็นไป หรือกำลังปรากฏอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ในสี่อย่างนี้คือ ประการที่หนึ่ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติกำหนดพิจารณากายเป็นอารมณ์ หมายความว่า รูปกายกำลังอยู่ในท่าไหน หรือกำลังเคลื่อนไหวอย่างไร ก็ให้กำหนดรู้ทุกระยะ ในส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในเชิงปฏิบัติ มิใช่เชิงวิชาการ จะเน้นการกำหนดอยู่สองอย่าง คือ อิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ คือยืน เดิน นั่ง นอน อิริยาบถย่อย คือความเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนจากอิริยาบถหนึ่ง ไปสู่อีกอิริยาบถหนึ่ง ความเคลื่อนไหวขณะรับประทาน ขณะดื่ม ขณะเปลี่ยนเสื้อผ้า ขณะขับถ่าย ขณะอาบน้ำ เป็นต้น และในขณะที่กระทำอะไรอยู่แต่ละอย่างนั้น ยังมีอนุขณะที่จะต้องกำหนดให้ละเอียดลงไปอีก จึงจะเป็นอารมณ์ปัจจุบันแท้ เช่น ขณะรับประทานอาหาร ขณะยื่นมือออกไป ก็ต้องกำหนดรู้ว่ายื่นมือ ขณะตักอาหาร ก็ต้องกำหนดรู้ว่าตัก ขณะยกช้อนขึ้น ก็ต้องกำหนดรู้ว่ายก ขณะเลื่อนเข้ามา ก็ต้องกำหนดรู้ว่ามา ขณะอ้าปาก ก็ต้องกำหนดรู้ว่า อ้า ขณะเอาอาหารใส่ปาก ก็ต้องกำหนดรู้ว่าใส่ ขณะหุบปาก ก็ต้องกำหนดรู้ว่าหุบ ขณะดึงช้อนออกจากปาก ก็ต้องกำหนดรู้ว่าดึง ขณะเคี้ยวก็ต้องกำหนดรู้ว่าเคี้ยว ขณะกลืน ก็ต้องกำหนดรู้ว่ากลืน เป็นต้น แม้อาการอย่างอื่นก็เช่นกัน ประการที่สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนา คือความรู้สึกสุขหรือทุกข์ หรือเฉยเฉยเป็นอารมณ์ หมายความว่าความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น และกำลังเป็นไป ก็ให้กำหนดรู้ความรู้สึกอันนั้นตามเป็นจริง เช่นรู้สึกปวด ก็กำหนดรู้ที่อาการปวด พร้อมนึกบริกรรมไปตามอาการว่าปวดหนอ ปวดหนอ หรือรู้สึกเป็นสุข ก็ต้องกำหนดรู้ว่า สุขหนอ สุขหนอ เป็นต้น ประการที่สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติกำหนดพิจารณาจิตเป็นอารมณ์ หมายความว่า จิตกำลังมีอาการอย่างไร หรือกำลังคิด ก็ให้กำหนดรู้ทันท่วงที เช่น จิตมีอาการท้อแท้ ก็ต้องกำหนดรู้ว่า ท้อแท้หนอ ท้อแท้หนอ จิตกำลังคิดฟุ้งซ่าน ก็ต้องกำหนดรู้ว่า ฟุ้งซ่านหนอ ฟุ้งซ่านหนอ เป็นต้น ประการที่สี่ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรม คืออารมณ์ที่เกิดกับใจ เช่น ความโกรธ ความง่วง ความฟุ้ง ความโลภ ปีติ เมตตา ความรัก ความชัง ซึ่งกำลังเป็นไปอยู่ ก็ให้กำหนดรู้ตามเป็นจริง อย่างทันท่วงที เช่น กำลังง่วง ก็กำหนดรู้ความง่วงว่า ง่วงหนอ ง่วงหนอ เป็นต้น เรื่องที่ต้องเน้น สิ่งที่ต้องเน้นและเป็นหัวใจของวิปัสสนากรรมฐาน คืออารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน ได้แก่ที่กำลังเป็นไป คือกำลังมีอาการ เรียกว่าจิตกำลังสัมผัสหรือกระทบ หรือรู้สึกอยู่ ไม่ใช่นึกเอา อารมณ์ที่กำลังเป็นไปนั่นแหละ ต้องกำหนดให้ทัน ผลแห่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นการฝึกฝนอบรมจิตโดยตรง จึงย่อมมีผลโดยตรงต่อจิต และเนื่องจากจิตเป็นศูนย์บังคับการใหญ่ของชีวิต จึงปรากฏผลสืบเนื่องจากการได้ฝึกฝนอบรมจิต ติดตามมาอีกหลายด้าน จนในที่สุดทำให้จิตเปลี่ยนแปลงสภาวะจากต่ำไปสู่สภาวะที่สูงขึ้น ตามกำลังแห่งความสามารถในการปฏิบัติ และบารมีธรรม ผลในการปฏิบัติจึงสามารถประสบได้ในหลายรูปแบบดังนี้ ผลตามจุดประสงค์ ประการที่หนึ่งทำให้ชีวิตในปัจจุบันมีความสุข เพราะอำนาจแห่งภาวนามัยบุญ คือบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา อันเป็นสุดยอดของการบำเพ็ญบุญในพระพุทธศาสนา ในบรรดาบุญกิริยาวัตถุ3ประการ คือ ทาน ศีล ภาวนา ประการที่สองทำให้มีสติในการดำเนินชีวิต ทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปไม่ค่อยผิดพลาด ไม่ค่อยหลงลืม ไม่เกิดอันตราย ประการที่สามได้ญาณทัศนะ คือหากบำเพ็ญอย่างติดต่อ สืบเนื่อง จนจิตเป็นสมาธิมีพลังพอ ก็จะเกิดญาณทัศนะ คือได้คุณวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เคยสั่งสมมาในอดีตชาติ ประการที่สี่ชำระกิเลสให้เบาบาง ทำให้กิเลสเบาบางจากจิตสันดาน เพราะถูกชำระและป้องกันด้วยสติสัมปชัญญะและความเพียรแผดเผากิเลสอยู่ตลอดเวลา ผลตรงต่อจิต การฝึกฝนจิตก็ต้องมีผลตรงต่อจิต ทำให้จิตมีการพัฒนาในด้านต่างๆดังนี้ ประการที่หนึ่งทำให้จิตมีสุขภาพดี คือจิตมีภาวะเป็นสุข ได้แก่สะอาด สดชื่นแจ่มใส ปลอดโปร่ง ไม่เครียด ทำให้หน้าตาผ่องใส ผิวพรรณดี ประการที่สอง ทำให้จิตมีคุณภาพดี คือจิตมีภาวะเป็นคุณต่อทุกคน ต่อสรรพสัตว์ มีเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัตว์อื่น แม้ด้วยความคิด มีหิริโอตตัปปะ ขยะแขยงต่อความชั่ว เกรงกลัวต่อบาปอกุศลทั้งปวง ทำให้เกิดความอบอุ่นเย็นใจกับผู้เข้าใกล้ เป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลาย ประการที่สาม ทำให้จิตมีสมรรถภาพดี คือทำให้จิตมีความสามารถในการจดจำ ในการวิเคราะห์ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน มีความอดทนต่ออารมณ์และสภาพแวดล้อม มีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์และเหตุการณ์ ผลต่อการดำเนินชีวิต ซึ่งพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี สอนไว้ด้วยภาษาที่คล้องจองกันว่า อ่านตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็น เห็นตัวตาย คลายทิฏฐิ ดำริชอบ กอบกุศล มีผลอนันต์ ซึ่งมีความหมายดังนี้ อ่านตัวออก คือรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงว่าเรามีนิสัยอย่างไร เป็นคนอย่างไร ไม่เข้าข้างตัวเอง จนถึงขั้นเห็นชีวิตนี้เป็นเพียงรูปกับนาม ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา บอกตัวได้ คือบอกตัวเอง สอนตัวเอง ให้ละชั่ว ทำดีได้ โดยไม่ต้องมีใครมาคอยเตือน คอยกระตุ้น คอยบังคับ หากมีคนอื่นมาช่วยบอกสอน ชี้ทางที่ถูกต้องให้ ก็รับฟังด้วยความเคารพ ไม่มีมานะถือตัว ใช้ตัวเป็น คือใช้ตัวเองในการทำ การพูด การคิด การดำเนินชีวิต เหมาะสมกับกาลเทศะ เพศ วัย สถานที่ บุคคล และเหตุการณ์ เห็นตัวตาย คือเห็นความเสื่อมสิ้นไปแห่งสังขารตลอดเวลา จนสามารถเห็นตัวเองตายตั้งแต่ยังไม่ตาย เรียกว่าเห็นความเกิดความดับของสังขารอย่างชัดเจน คลายทิฏฐิ คือเมื่อเห็นความตายของตัวเองปรากฏตลอดเวลา ทิฏฐิความเห็นผิด มานะความถือตัวก็คลายออก เบาบางลงตามลำดับ ดำริชอบ คือเมื่อเห็นความเสื่อม ความดับของชีวิตอย่างนี้ ความไม่ประมาทในชีวิตก็มีขึ้น จะคิดแต่เรื่องที่ชอบธรรม เรื่องที่สร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและคนอื่น สัตว์อื่น กอบกุศล คือเมื่อความคิดที่ชอบเกิดขึ้น การทำชอบ พูดชอบก็ตามมา จะมีแต่การบำเพ็ญคุณงามความดี ประกอบกุศล บำเพ็ญบุญไม่หยุดยั้ง มีผลอนันต์ ได้แก่ ผลคือความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะด้านจิตใจ ก็จะทวีขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีพลังขึ้นตามลำดับ ปลดเปลื้องทุกข์ได้ตามลำดับ จนกระทั่งพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง